สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ อย่างนี้นะคะวันนี้พบกับน้ำตาล Channel นะคะเราก็จะใช้นี้นะคะเป็นพับ เบอร์23อยากเล่นไม่รู้เบอร์อะไร ถ้าเราก็ใช้นี้แต่อย่าเพิ่งเปิดอันนี้ อย่าเพิ่งเปิดอันนี้แล้วก็พับอันนี้นะคะเรามันออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่มือแล้วก็พับแล้วก็ เฮ้ยแอนนา พี่แอนนา ใครนะ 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 เราก็จะแค่ใช้7 อันนะคะนี่ นี่ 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 แล้วก็นี่8หรือเปล่า ไม่ใช่8ไม่ใช่ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ แต่งตัวว่าแมนหุ่นบ้านนะโห อาโดมาแมน เราจะเอาแบบลูกเบาๆแต่ไม่มี แต่ครั้งหนึ่งไม่เคยมีลูกเบาๆเลย ฮูฮูเฮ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 ป้า งั้นก็มี8เอาถึง10เลยไหมอ่ะ8เลย อุ้ยลืม อะไรอ่ะ คืออะไรนะ
คือแปะ เที่ยวมาเอาแปะไป
นี่ถึง10แล้ว เราจะให้เราหน้ามันขอ เอาขาวมากๆเลยเอาความจริง ลูกปอบจะเอาขาวมากไม่ได้ พี่แอนทำอะไรน่ะ ลืมทาลิปมันก่อน มันจะได้ ปุ๊บปุ๊บ ปังปัง มีน้อง ทุกคนถ้าทุกคนเห็นใน YouTube ทุกคนจะเห็นว่ามีตัง Channel ใช่ไหม นั่นแหละคือนั่น มีตัง ก็มาจากชื่อเราเอง Channel เราก็คิดมาเอง เสร็จแล้ว อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สาม นี่เหมือนเดิมเลยก็แบบนี้มา อันนี้จะมีความเหนียว อยู่ รู้ไหมทำไมถึงเราต้องใช้มันมีอันที่ติดอยู่เราก็ต้อง นั้น ลองตาม เพราะอันนี้มันจะเป็น มันจะขาวกว่า ก็เลยก็ต้อง
ตังว่าเอิ้นตัง
เอาแป๊บนึง แป๊บนึง